สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโยนะจ๊ะสามหกหนึ่งหก ช่องเล่นเกมหารายได้ เล่นหมากรุกไทยเพื่อผ่อนคลาย สวัสดีครับผมครับ อยู่กับโปรแกรม Thai Chess Duel นะครับผม วันนี้ผมแต้ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับผม นะ มาแรนดอมเจอคุณน็อต สองห้าสี่หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ แต้ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ครับ เดี๋ยวเป็นยังไงมาชมกันครับผม ขอเรียกเขาสั้นๆว่าคุณน็อตนะครับผมนะ ครับ อันนี้ของโยนะครับผมก็ขึ้นด้วยเหมือนเดิมนะครับ โคนม้าเม็ด เม็ดม้าโคนนะครับผม นะ แต่ว่าอันนี้กลัวเบี้ยสูงครับ ก็เลยเปลี่ยนนะ มาขึ้นท่านี้ก่อนนะครับผม ดูทรงเขาก็ขึ้นเป็นม้าโยงขวาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาขุนวังนอกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสไตล์ผม ผมว่าเขาจะสร้างบ้านนะ ถ้าเป็นสไตล์ผม ผมสร้างบ้าน เขาไม่แน่ใจว่าสร้างบ้านหรือเปล่าเนาะ อืม อันนี้ต้องใช้ม้าครับผม จะได้ไปผูกเบี้ยคว่ำไว้ทันนะ ครับ อ้าว เขากินนะครับผม อันนี้ผมก็ อืม ไม่น่ามีอะไรมั้ง ครับ มัน มันผิดปกติครับผม ครับ อันนี้เลือกที่จะใช้ได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับผม แล้วก็จะได้เอาเรือเราตัวเดียวนะ ไปจับเรือเขาตัวนั้นไว้ เพื่อที่ว่าจะรักษาเบี้ยคว่ำเขาไว้นะ ครับ ดังนั้นคราวนี้เราก็จะได้ค่อยๆไหลเม็ดขึ้นไปละ ยึดพื้นที่ อือฮึ โดนเรือกดเนาะ หนีตากดก่อนเอาสิครับผมนะ เม็ด เม็ดกับโคนครับผม อย่างนี้เอาอยู่แล้ว หรือว่าเราโดนหลอก ไม่แน่ใจนะครับผม ส่งโคนตามขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง อือฮึ ดูเขาคิดแล้วผมไม่แน่ใจว่าเขามีแผนอะไรนะครับผม ผมยิ่งเกร็งๆด้วยเพราะแต้มเขาก็สูงอยู่นะ อืม อืม ม้าอยู่ไม่ได้แล้วครับ ถอยก่อนแล้วกัน ปึ๊บ มาจับโคนจับเบี้ย อืม ปึ๊บ ถ้าอยู่เฉยๆเรือจับโคนอยู่ด้วย อือฮึ เอาไหม นะ อันนี้ต้องลองนะครับผม เพราะว่าเราคิดว่าจะตีหน้าขุนเลย วัดดวงครับผม อืม ผมสังเกตตัวเองหลายครั้งนะครับผม บางครั้ง หมากรุกเขาต้องคิดหน้าคิดหลังนะครับผม แต่ของผมบางทีคิด คิดแผนง่ายๆ แต่ว่า เอ่อ วัด วัดดวงว่าเขาจะไม่เห็นนะครับผม แล้วมันจะใช้ได้นะครับผม หลังจากคลิปที่ทำไปหลายๆคลิปนะครับ เห็นตัวเองคิดแผนง่ายๆ แต่ว่า เอ่อ คู่ต่อสู้ก็เห็นแผนของเรานะ โอ้ กินเข้ามานะครับ นะ เราก็เดินตามแผนในหัวเราต่อนะครับผม อืม เสียโคนฟรีไปตัวหนึ่งนะ เขาจะเดินอะไรต่อครับผม ยันไว้ เอามาเหรอ เอ่อ เอาโคนไล่ม้าก่อนดีกว่านะครับผม โอ้โห เขายังพยายามลุกได้อีกนะ ดูก่อน มันจะต้องมีตาที่ไม่โดนลุกคาดม้านะครับผม ไม่งั้นถ้าเขา มีตาลุก ถ้าเมื่อกี้ผมถอยขุนออกซ้ายไปเฉยๆเนี่ย เขาเอาเรือลงมาลุกคาดกินม้าฟรีนะครับผม นะ ก็เลยจำเป็นต้องเข้าตานี้ไป อืม ถ้าเขาเอาเบี้ยตัวนั้นลงมา ถ้ากินออกไปนี่ ปึ๊บ ลองครับ ลองดู ปึ๊บ คราวนี้เขาก็จะต้องใช้ม้าเรือเพื่ออยู่กับเรือเราตัวเดียวฝั่งซ้ายนะครับผม เราเริ่มแผนของเราต่อนะครับผม เขาทิ้งม้าโดยใช้ม้าผูก อืม เอาไงดีครับ คิดกันแป๊บนึง จะทะลวงเอาแผนเดิม หรือว่าจะตัดม้าดี อืม เอางี้แหละ น่าจะ น่าจะดีสุด นะครับผม เปลี่ยนแผนบุกเล็กน้อยครับผม เปลี่ยนแผนบุกแล้ว ไปแล้วครับ มา ชึบ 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 ยังได้ไหม อืม ครับ ลุ้นครับ ลุ้น เขาจะเห็นแต้มที่ผมคิดอยู่ไหม แต่คิดว่าน่าจะเห็นนะครับผม ประสบการณ์ระดับพี่เขานะ เรา ประสบการณ์ระดับ พี่น็อตนะ นั่นแหละ ย่องมาเข้าไปนะครับ ตานี้ ครับ วัดใจนะ วัดใจ เขาเดิน โคนเหรอ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ หรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าเปลี่ยนแผนนะครับผม อันนี้กะจะลุกคาดเรือนะครับผม พีชีพม้านะครับผม เราจะเอาเรือนะ ครับผม อันนี้เอาเรือเข้ามาเลย อือหือ แต่ว่าคิดว่าตานี้เขาน่าจะมองไม่เห็นเบี้ย หรือว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่างนะครับผม นะ ก็เลยแบบว่า เขาอาจจะคิดว่าผมอาจจะใช้ขุน อาจจะใช้โคนกินนะ แต่ว่าของผมใช้เบี้ยกินแทนนะ น่าจะเป็นจุดที่พี่น็อตเขาพลาดตรงนี้หลบ อันนี้คิดว่าจะจบเกมด้วยการเอาเรือมาตีลุกนะครับผม เพราะว่าม้าผูกเรือนะครับผมก็จะได้ตีลุกได้เลย แต่ว่ารอดูว่าเขาจะเดินอะไรนะ ว่าคุณน็อตจะเดินอะไร คุณน็อตชวนต่อเรือ อืม ครับ ตีลุกเนี่ยครับผมนะ เป็นการลุกที่บังคับนะครับผม บังคับว่าต้องกินม้านะ กินเรือไม่ได้ ครับผม เราก็เลยได้กินเรือฟรีนะครับผม อันนี้ถือว่าผมโชคดีในช็อตที่สองนะ เพราะว่าช็อตแรกเมื่อกี้เขาลุกคาดแล้วผมเอาเบี้ยกิน ช็อตที่สองตานี้ผมแก้ด้วยการตีลุกเขาแล้วบังคับเอาเรือกินม้านะครับผม อันนี้ก็คือเป็นช็อตที่สองนะครับผม อันนี้คิดว่าจะปิดเกมยังไงนะครับผม จะกินโคนดีไหม หรือ จะจบเกมเลยนะครับผม เลือกที่จะจบเกมนะครับ ฉากนี้ผมยังคิดอยู่ว่าผมจะจบงานยังไงดีนะครับผม มัน มันจบไม่ได้ นะ แต่เขาเดินอย่างนี้ครับผม ผมก็เลยสามารถจบงานได้นะครับ ด้วยการชนะไป ครับผมนะ ก็เกมนี้ครับผม ถือว่าผมชนะได้เพราะฟุกนะครับผม เพราะว่า จากตาที่คุณน็อตนะครับผมพลาดให้ผมสองครั้งนะ แล้วก็มาตาสุดท้ายเนี่ยที่พี่เขาเดินเอาเรือมาปิดนะ ไม่งั้นผมก็ยังคิดฉากจบไม่ออกเหมือนกัน เพราะว่าเรือสองตัวเนี่ยมันไม่สามารถจะเอาจบได้ถ้าเกิดเรือเขายังอยู่ที่ช่องนั้นนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับผม ขอบคุณคุณน็อต สองห้าสี่หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ รอติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ